ข้าไป กาแฟก่อน
ข้าไปทางไปปั๊ม ข้าไป
อุ้ย เราก็ตามติดชีวิตดาราอีกนะครับผม โอ้โหตามติดชีวิตดาราจริงเลยนะ เดี๋ยวคนเดียว เคมาเกือบ300 โลได้เลย <coughs> มันปีบ้างกับ
เหนื่อยครับ เหนื่อยดีครับ นะ ไม่เหนื่อยก็ไม่ใช่อะไรบิ๊กนะ เออ
เดี๋ยวฝากถึงอะไรคนที่ไม่ได้มามั้งไหม
เราเห็นสนุกไหมครับ เออ
สวัสดีครับในวันที่ฝนตกนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่เศษ
บ้านเสือป่า โฮมสเตย์ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
บรรยากาศดีมากครับ สัมผัส
แนะนำสถานที่นิดนึงครับ
ดู
เรามาในวันที่ฝนตกแล้วก็น้ำค่อนข้างจะขุ่นนิดนึง
เหมาะแก่การ
พักผ่อน
ใช่ครับแล้วก็ ล่องเลยนะพายเรือคายัก
พายเรือคายักนะครับหรือว่าจะล่องก็ได้นะครับก็จะมีบริการให้เดี๋ยวเราจะ ล่องกันพรุ่งนี้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในจุดที่สามารถ กางเต็นท์ได้นะครับจะมีแคร่บริเวณนี้แล้วก็จะมี คายักนะครับอยู่บริเวณนู้นซึ่งตรงนี้จะเป็นที่ เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะหาที่พักผ่อนที่สตูลนะครับอันนี้อยู่ในเขตของอำเภอละงูใช่ไหม
ใช่ครับ
อำเภอละงูนะครับเพราะฉะนั้นก็ มาได้นะครับที่นี่ เราก็มาในวันที่ฝนค่อนข้างจะตกเมื่อกี้สอบถามไปแล้วนะครับตกประมาณวันนี้วันที่2จริงๆถ้าฝนไม่ตกเราก็จะเอาเต็นท์มากางกันในบริเวณนี้นะครับ ก็เรามารวมแพ็กเกจนะครับเป็น2 วัน3 วัน 2 คืนนะครับ ในราคาเบาๆครับคนละ 1,500 บาท ก็จะเป็นที่พักแบบหลังนะครับแล้วก็จะมีอาหารให้กับเรา5 มื้อ นะครับ
มีทุเรียนด้วย
ฮะ
ทุเรียน
มีทุเรียนด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นทุเรียนกันเหรอ
ม้วนทองไว้เนี่ย โอ้ มีคนจองยังครับพี่ มีคนจองหรือยัง
โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูต้นทุเรียนกันนะครับนี่เดินตากฝนกันเลยนะครับสดๆร้อนๆกันเลยนะครับผม
อันนี้กี่วันเลยมันจะได้
ไปเดี๋ยวพาไปดูต้นทุเรียนครับ
พอลงเราประมาณเดือนเลยใช่ไหมครับ
นู่นลูกเล็ก
ส่งลูกโอ้ต้นติด
นี่ครับทุเรียนครับ มาถึงต้นมาถึงที่ครับ นี่ครับ เรียนอะไรนะแกวะ
มอน
หมอนทองครับ
ประมาณอีกเดือนกว่าๆเลยถึงจะได้กินได้
แล้วก็ มีต้นกาแฟครับต้นกาแฟ ต้นกาแฟด้วย โอ้ยนี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศตรงที่
บ้านสี
บริเวณที่กางเต็นท์ได้นะครับ
โอ้ยตอนนี้ช่างตอนนี้1 2 3 4จะเป็น5 6โอ้โหตอนนี้เดียวเอง6ลูก มีประจำ
เมื่อกี้ต้นทุเรียนนะครับก็ประมาณสัก2 เดือนนะ
2 เดือนครับประมาณ
ประมาณ2 เดือนนะครับก็กินได้ แต่เรามาในช่วงที่มันยัง ไม่สุก
ใช่ใช่ตอนนี้กินไม่ได้ครับ
คือเรียนยังไม่สุกครับแต่เรามาในวันศุกร์ <laughs> มันก็เลยกินไม่ได้ แต่ถ้าเรามาในวันที่เรียนสุก
โอ้ยติ
เราก็จะกินได้
ดถูกต้นเลยเนาะโอ้ยสร้างว่าเป็นน้ำดีดินดีมากเลยอ่ะ
นี่ โอ้
บ้านเราไม่ติดทีนี้ติดหมดเลย
ไม่มันดินติดภูเขา
โอ้มันเรียนมันอยู่วันนี้เนาะ
ใช่มันอยู่ติด
เรียนมันชอบอากาศแบบนี้ไง
มันน่าจะเย็นนะกลางคืนนะ
ไม่ว่าต้นใหญ่ต้นเล็กติดหมดเลยอ่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับเป็นเส้นทางเดินที่เรามา
โอ้ธรรมชาติเนาะ บ้านเราหาเกือบจะไม่ได้เลยเนาะ
รอบนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นการขับมอเตอร์ไซค์กันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอยากจะมาแนะนำสถานที่ มากกว่านะครับว่าแบบ อยากให้ทุกคนได้มาพักผ่อนกันในที่ที่แบบว่าอาจจะเข้ามาลึกนิดนึงแต่ว่า เข้ามาแล้วทุกคนประทับใจแน่นอนนะครับ
คุ้มค่าครับในการเดินทาง
คุ้มค่ากับการเดินทางแต่เราก็แวะมาตลอดทางเหมือนกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวไว้
นี่ถ้าเรามาเช้าอันนี้นะเราน่าจะได้กินเงาะด้วยเนาะ
ค่อยพาทุกคนไปดู มา
มันหลวพอดีไง
ไอชา
เรามาเร็วไปน้อยนะ
มีเงาะก็ติดลูกเหมือนกันนะครับ
ใช่
ไม่เชื่อนะทีวันนี้นะ
อืม โอ้พี่
โอเคครับและนี่ก็เป็น
ไม่ไปถามไม่แกบอกอีกประมาณเดือน2 เดือนนู้น
ที่พักของเรา
มันเพิ่งจะ ติดลูก
รอบนี้ได้ลอง
ไม่ได้เลย
ตักใต้ท่านผู้ชมมิตร
อันนี้ปลากระยอ ปลากระยอ
ฝากอะไรถึงคนไม่ได้มาไหมครับ
โชคดีครับ โชครู้สึกคนที่ไม่ได้มานี่โคตรโชคดีเลย ไม่มีทริปไหนเลยที่รู้สึกว่า ไม่กระดาน
ว่าไม่ดูเดือดใช่ไหม
คลิปนี้สั้นกว่าไม่ได้ถ่ายรูปตอนขี้เลย
ไม่ได้
ไม่มีเวลาเลย
กลัวฝนตกไม่กลัวฝนตกกลัวฝนตก
บิดอย่างเดียว
นี่บิ๊กจะไม่รู้อะไรของมันพอออกจากบ้านเองก็บิดชิบหายเลยโอ้โห
บิด เออ บิดอย่างเดียว บิ๊กมึงมาตาม GPS อะมึงตามเส้นทางได้ไหม
บิ๊กพี่บอกอะไรนะอันนี้ไม่เป็นไรมาแล้วไอ้จริงๆอ่ะไอ้ตรงน้ำตกไอ้นั่นอ่ะไม่ต้องเข้าพอเลยมาหน่อยมันจะมาตัดเส้นที่บิ๊กมาที่เราเลี้ยวซ้ายมันจะเลยมาจะเป็นถนนใหญ่
อ๋อ เราย้อนหน่อยเราเสียเวลา
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวเวลาเราออกนะ
อันนี้ก็เป็น หลังที่เราพักนะครับ
เราตรงออกไปนู่นเลย
เพราะว่าไอ้ตรงนู้นที่ก่อนจะเลี้ยวซ้ายมาจะไม่ตรงไปใช่ไหม
ก็จะมี2 ชั้นนะครับแล้วก็จะมีที่เป็น
ใช่
หลังเดียวแบบนี้นะครับ
นั่นแหละมันบอกว่าช้าล่าช้า8 นาทีผมเลยแม่งเลี้ยวเข้าซ้ายแม่งเลย
นี่ครับ
ได้เหมือนกันมันถึงกันหมดแหละ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับทุกคนครับ
ก็คือไอ้นี่พอเราเข้าอย่างนี้มันก็จะมาชนตรงนี้
นั่นแหละ มันมีให้เลือกไง
นี่ถ้าเราไปหน่อยก็ไอ้นี่นะปากเมงไอ้ปากเมงไอ้นู่นแล้วไอ้ที่ไป เกาะหรือแค่
หรือว่าเรา ลงเกาะเลยเสร็จแล้วเราลงเกาะต่อเลย
โอ้โหพี่ถึง
ริมน้ำนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านหน้าที่พักของเรานี่ครับ แบบนี้นะครับนี่
เรามีเวลาสำรวจไหมเนี่ย
เป็นกิโลโอ้พี่พรุ่งนี้ผมบอกเลยพี่แค่8 โลนี่พี่ก็หงายท้องแล้ว
อย่างเดียวว่าเราฟิตกันทุกคนนะพี่
ฟิตนี่คืออะไรจริงๆฟิต
กางเกงนี้
เอาไปเซิร์ชเอารอบนี้ก่อนเป็นหรือบ้างมาถึงแล้ว
โอเคครับ
โอเคนะ
ได้อยู่ครับได้อยู่
โอเคมันเป็นเราชอบสไตล์แบบนี้อยู่แล้วนะสไตล์ที่แบบมัน
พอมาถึงที่ธรรมชาตินี่เราให้เหนื่อยเลยนะโอเค
เนี่ยแต่ลองถ่ายพี่ก็ดูมีต้นทุเรียนมี
เออ
ถ่ายแล้วพี่
อะไรด้วย โอเคอยู่
เมื่อกี้มีเรียนมีอะไรด้วย
มี
โชคดีมากเลยที่คนที่ไม่ได้มา
ก็ว่าถ้ามาช่วงที่
นู่นมานี่มานี่
<laughs> อะไรนะพี่เอาอีกที
อะไรนะเอกอะไรนะอะไร
มานี่อยู่เดินอยู่นะ
มานี่
เออ
อ๋อ
มันนี้ โอเคเอานี่คนนี้ดีกว่า
มีครบทุกอย่างเลยที่เนี้ยบอกตามตรงเลย
ได้ feel ไหมครับวันนี้เพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้ว
ไม่ feel พี่อยากกินเหล้า เหนื่อย
มีครบทุกอย่างเลย
แต่วันนี้รู้สึกว่า500 โลไม่จิ๊บจิ๊บเลยนะไอ้เหี้ย
โอ้โห
มันเราไม่ต้องไอ้
เอาอีกแล้ว
ไม่เหนื่อยอ่ะ
นี่ไง
เอาอีกแล
ไม่
้
เ
ว
ไม่เหนื่อย
ราไม่ต้องเที่ยวคอยประคองใครไงใช่ไหมรถมันมาได้เลย
เราก็ไปกันด้วย
ไม่เหนื่อย
ปกติถ้าอีกคนมามันจะประคอง
นี่ไม่มา
โอ้ย
ช้า
เรานี่เหรอ
ใครนะพี่อีกคนนึงเอาอีกคน
มันจะช้า นะไอ้นะ
ใช่
ขนาดไม่มา
บิ๊ กมันบ่นตลอดทางเลยบอกว่านี่ถ้าเกิดอีกคนมามันจะช้าไปเลย
เออ
โอ้โห
เออ
นี่บิ๊กมันก็เลยแบบไม่ต้องประคองแล้ว
ไอ้นี่เอาแบบดูเสียงนะดูเสียง
ลุงนุ่มสุดยอดสุดๆ
บอกให้ดูเสียง โอเค
สุดยอดเลยเนี่ยมาใช่ไหมพอมาทางนี้เราไม่ต้องกลัวอดตายเมื่อกี้เอกก็พามากินข้าวที่บ้านแล้ว
เราก็ได้มีที่กินข้าว
ใช่
เดี๋ยวทุกรอบไปทุกรอบไม่ได้นะพี่
ไม่ได้ เราสร้างความลำบากให้เพื่อน แบบนี้แหละเรามาต้องแบบนี้แหละเราจะไปเอาความสบายเลย ความสบายต้องอยู่บ้าน
ง่าย
แต่ดีวันนี้มาไวขึ้นไม่ต้องรอ
23153อีกชุดไอ้
อันนี้จะเป็นบ้าน2ชั้นนะครับที่เราจองมา เดี๋ยวให้ดู ในห้องนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องแบบพัดลมนะครับ ห้องแบบพัดลมนะครับ ก็จะมีเตียง2เตียงนะครับ ก็สามารถนอนได้4คน เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะครับ นะครับ อันนี้เป็นสภาพในห้องนะครับ เป็นในห้อง แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำ กว้างขวางมากนะครับ ด้านหลังก็จะเหมือนจะเปิดโล่ง นี่นะครับ การ์เด้นวิวนะครับ ก็นี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ชักโครก เป็นฉบับชักโครก ก็จะมีผ้าขนหนูนะครับ มีผ้าห่ม ให้นะครับ มีหมอน เป็นห้องพัดลมนะครับ อันนี้ด้านนอกที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นะครับ บรรยากาศ โอเคครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ด้านบนนะครับ ห้องด้านบนก็จะคล้ายๆกันนะครับ ห้องนี้ชื่อว่าเสือนำโชค นี่ห้องที่ผมจะนอนกันคืนนี้นะครับ 2คนน้องเขาอีกคนนึงนะครับ ก็จะเป็น พัดลมเหมือนกันนะครับ โอเค นี่นะครับ เป็นที่นอน ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูห้องน้ำครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณว่า การ์เด้นวิวเหมือนกันนะครับ เห็นวิวส่วนอยู่ด้านบน ก็จะเป็นแบบชักโครกตรงนี้ ครับ แล้วก็จะมี ถังไว้อาบน้ำ ครับ ก็เป็นห้องแบบง่ายๆนะครับ พักผ่อนแบบง่ายๆ แล้วก็นู้นจะเป็นอีกหลังหนึ่งนะครับ
ก็เลยว่าเอาให้แม่จะได้จบจบ แกไลน์มาแกไม่ได้โทรมาหรอกแกไลน์พี่อ่ะไม่ได้รับสายแกโทรมาไลน์มาแหละ
นี่นะครับ ก็จะเป็น2ชั้นเหมือนที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับก็ที่นี้ก็จะมีนะครับน้ำแข็งฟรีให้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ โอเคครับเดี๋ยวไว้ คืนนี้ค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ถึงเวลา มื้อเย็นมื้อค่ำกันแล้วนะครับ
แนะนำเมนูอาหารหน่อย
แนะนำเมนูอาหาร เอาบิ๊ก
ครับ
เมนู
แกงผักไอ้ผัดผักกูด
ผัดผักกูด
น้ำมันหอย
มีผักกูดป่า
น้ำพริก
มีน้ำพริกครับน้ำพริกผักแบบ
น้ำพริกยำ
แล้วก็แกงส้มกุ้ง
แกงต้มกุ้งนี่
ใส่ลอกอ
กุ้งก็คือกุ้งเลยนะพี่เลยไม่ประหยัดด้วยนะกุ้ง
แกงส้มกุ้งนี่นะครับ ตัวใหญ่มาก
คือเต็มๆอันนี้ไข่
ขอบคุณนะคะ
นี่ไข่เจียว
เจียว
แล้วก็มีไข่เจียวนะ
อันนี้ครับ อันนี้ครับ
ไข่เจียวครับ
ครับ นี่ครับบริการลูกค้าอย่างดีเลย ที่ก่อนจะเราจะเริ่มกินข้าวพี่ จะกล่าวอะไรสักหน่อยไหมครับ
โอเค
อะไรที่หลักอะ
ไข่เจียวนี่ไข่ของตัวเมียด้วยนะ
ไม่กล่าวอะไรบ้างครับก็เป็นอาหารมื้อนี้ที่มันอยู่ในถ้ำบรรยากาศ
เอาเลยข้าว
นี่ครับ
นั่นมากเลย
ได้
อาหารโอเคเลย นะครับ
ฝนตกๆนะพี่อากาศดี
ฝน
โอเคเลยพี่พอ
โปรย
ได้เลยเอาเลยนะ
เอาพี่สายเอาข้าวนะ
ตา
ครับ
อ๋อพี่สายสั่งให้แล้ว
เสร็จแล้วตาเสร็จแล้วใช่ไหมเอาเลยนะ
เอาเลยเลย
พี่สารกินเลยครับ
พี่สายกินเลย
กว้างๆก่อนกว้างๆโอเคนี่นะครับเป็น
เก่งส้มนะ เก่งลำพัก
แบบ คือมันก็ไม่ได้แบบว่า เขาเรียกอะไรอาหารแบบ
พื้นบ้านนี่เป็นอาหาร
พื้น
รักษา
พื้นบ้าน
บ้านแบบ
ไว้ก่อนหน่อยนะ
กึ่ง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 
คือแบบ
กึ่งกึ่ง
แต่มันอร่อยนะผมว่า
อร่อย
นี่คนนี้ขาดไม่ได้เลยคนนี้
ขาดแล้ว อร่อยครับ
จริงๆก็ขาดได้แหละ
อาจ้าผลไม้ค่ะ
โอ้นี่ผลไม้จากในสวนนะครับ
ด้วย
ค่ะจากสวนของเราเลย
โอเค
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขาดเหลืออะไรบอกได้เลยนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
พี่เซิร์ช นี่กินไม่เล่งได้เลยนะ
อร่อยครับอร่อย
โอ้ย
ปากมันเลย
โอ้นี่มากินข้าวนอกบ้านนี่รู้สึกเหมือนมือมั้งครับ
คิดถึงเมีย
อยากก้อนนี่คืออะไรนะ
คิดถึงเมียครับ
โอ
จัดนี่จัด
้
กล้องดีมีเร่งทีเดียวป่ะ
หนูกี้บอกว่าไปเบตงเลย
โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวกันก่อนนะครับ มา เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้กับไข่เจียวแล้วกันนะครับ
<laughs> อืม กินกับน้ำพริก
นี่ครับน้ำพริก
มีสตอด้วย
สุดๆนี่เจียวไม่จวนก็ควรชิมนะเนี่ย บิ๊กน่าจะสั่งแล้วนะพี่
ฮะ
น่าจะสั่งแล้วบิ๊ก
ใช่
บิ๊กก็บิ๊ก
โอเค
ถ้าพี่จะให้บิ๊กไปช่วยจัดการอะไรพี่อย่างได้ไหม
ได้พี่
ได้ไหม
ไปเอาอะไร
เอาสตอเพิ่มไปหน่อยเดี๋ยวคิดตังค์ก็ให้ผมมา
อร่อยแน่เลยพี่
อร่อยอร่อยอร่อยบิ๊กไปบอกเลยเดี๋ยวคิดตังค์เพิ่มได้เลยครับขอสตอรักษาฝัก
นี่เขา
สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้านี้ที่ เสือป่านะครับโฮมสเตย์ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ เช้านี้ก็ มีหมอก ครับจางๆอยู่เห็นไกลๆนู่นนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น บรรยากาศด้านในนะครับผม บรรยากาศตอนเช้า เมื่อคืนก็อากาศค่อนข้างจะดี พัดลมตัวเดียวนี่ถือว่าหนาวเลยนะครับ จากที่มีฝนตกเมื่อวาน ที่นี่ก็จะมีATV ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆที่นี่นิดนึง เดี๋ยววันนี้ก็จะมีลูกค้าจาก มาเลนะครับ เข้ามาพักด้วย จากที่สอบถามมา นี่ก็จะเป็นที่พัก ก็นู้นที่พักผมนะครับ เมื่อคืนอยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ตรงนู้น ก็จะมี ATV นะครับ มี คายักเป็นกิจกรรม ของที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะครับ มีต้นกาแฟ นะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือต้นกาแฟนะครับ มีมังคุด มี เงาะนะครับ ที่พักก็จะ ประมาณนี้นะครับ พื้นที่ก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ที่นี่ นี่ ที่พัก นี่ก็น่าจะเป็นลานที่ไว้ทำกิจกรรม หรือว่ามากันแบบเป็นหมู่คณะนะครับ พื้นที่ ก็ด้านล่างก็จะเป็น ทางลงไป ริมน้ำนะครับโอ้โหน้ำ เดี๋ยววันนี้เราจะไป พายคายักกันนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับน้ำก็ หลังจากฝนตกอาจจะขุ่นไปนิดนึง นะครับแล้วก็นี่อุปกรณ์ ใช้ในการล่องคายักครับเป็นเสื้อชูชีพแล้วก็หมวก กันน็อกหมวก safety ตื่นมาบรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีนะครับ ใครที่จะมาสตูลแล้วหาที่พักประมาณแบบ ธรรมชาตินะก็แนะนำนะครับมาได้ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ แต่สัญญาณโทรศัพท์อาจจะน้อยนิดนึงแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับมี อินเทอร์เน็ต นะครับ ก็จะมีที่ปิ้งย่างมี น้ำแข็งมีน้ำมีอะไรให้บริการนะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ เมื่อวานก็ให้ดูไปนิดนึงนะครับตอนที่เรามาถึง นี่ครับทางเข้า โอ้นี่ครับผมสวัสดีตอนเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับ
ขยะเขาเก็บเพื่อโรงแรมนะพี่ขยะเขาเก็บให้หรือว่าเราเก็บเอง
โอ้นี่ บรรยากาศมื้อเช้าของการเดินทางเมื่อวานนะครับ แล้วก็วันนี้จะเป็นมื้อเช้าของเราครับผมนี่ เมนูที่นี่ตอนเช้าจะเป็นข้าวต้มครับผม
เอาข้าวต้มก่อนไหม
พริกน้ำปลาหน่อย
ข้าวผัดนะครับ
เอาไป ข้าวต้มก่อนนะ
แล้วก็มี
นี่ตัวนั้นมากิน
ของกาแฟนะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวมีอะไรด้วยนะครับผม คืนแรกเมื่อคืนเป็นไงบ้างครับต้องถามคนนี้ก่อน
ง่วง
ง่วง
เอายันนะครับขึ้นเรื่องยัน
ยันหลัง
ไม่ใช่เมา
คน
ยันหมายถึงว่าพี่ยันใช่ไหม
เดิน
นู้นไม่ต้องพูดถึงนะครับ คนใส่เสื้อสีน้ำเงินดำ
ลัทธิ
สุดๆสุดๆพี่
บูชาลัทธิ
ตื่นมาตอนเช้าอย่างสุดๆสุดๆผู้นำลัทธิครับผม
คนที่อะไรไหว้เก่งใน
โอเคครับ เดี๋ยวเรามื้อเช้ากันก่อนแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไป
ไปไหน
ล่องแก่ง
ไปเลยเหรอ
ล่องแก่งล่องเรือกันนะครับผมโอเค
ว่าไปถือหอยก่อน
เอาแต่เช้าเลยเหรอพี่ จะหนาวนะ
โอเคงั้นเราเย็นนี้
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อิงทานนะครับ อิงทาน เรา มาดูที่ทานกาแฟตอนเช้ากันนะครับ นี่ครับ ก็จะมี ที่พักมีอะไรด้วยนะครับ จะอยู่ฝั่งนี้ เดินลงมานี่นะครับ ไงพี่
โอเคนะสวยดี
นี่น่าจะเป็นจุดที่ บริการลูกค้า ตรงนี้น่าจะเป็นห้องพักนะพี่นะข้างล่าง
น่าจะเป็นห้องพักเขาแล้ว
ที่นี่บริการทั้งอาหารเครื่องดื่มและที่พักนะครับ อยู่ติดกับลำธารเลย ชื่ออิงทานนะครับอิงทาน และนี่ครับทุกคนครับเราอยู่ที่อิงทานนะครับผม กาแฟ ท่ามกลางธรรมชาติ ติดลำธาร สายหมอกและขุนเขา
เหนื่อยเดินขึ้นบันได
ไปดูไปหรือว่า
โอ้เต็มหน้าเลย
ดาราดารา ดาราพี่ดารา โอเคครับนี่ก็มื้อเที่ยงนะครับหลังจากที่ไป
นี่ครับ
ล่องแก่งมาครับผมนี่ต้องถามคนนี้ครับเป็นไงบ้างครับล่องแก่งครับ
ไปประทับไฟมา สุดยอดเลย8 กิโล
สุดยอด8 กิโลครับ
ครับหิวโหยหิวโหย
หิวครับผมคนนี้ครับคนนี้ เจอตะกี้ดี
นะ
ไม่ต้องส่งการบ้านก่อน
ส่งการบ้านแป๊บหนึ่งครับ
ส่งกลับบ้าน
นี่คนนี้ครับเป็นนั่งกับผม
โอ้โห ความ <laughs> เป็นวันเล่นเลย
โอ้เดี๋ยว นี่ครับผมบ้านอยู่ท่าจีนครับนี่
เข้าไม้ไผ่เข้าไม้ไผ่ เข้า
เข้าไว้ไปเข้าไว้ไป โอเคครับมื้อเที่ยงที่นี่ก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นแกงเลียงนะพี่นะ
แกงเลียง
พี่เมอริเดียนอยู่ไหนอ๋ออยู่ที่ห้องนี้กินนี่เลยนะ
แล้วก็ แกง
เอาได้ไหม
ไก่กับ
หยวกกล้วย
หยวกกล้วยนะครับกะทิหยวกกล้วยแล้วก็มีน้ำพริกนี่ แล้วก็จะมี
อะไรนะ
ไข่ลูกเขย
ครับ
ไข่ลูกเขยนะครับ โอเค นี่ครับนี่ครับบรรยากาศของพวกเราครับ บรรยากาศมื้อเที่ยงหลังจากที่เราไป
ขอ อนุญาตนะครับ
ล่องแก่งกันมา
จัดนะครับหิว
เราไปล่องแก่งกันประมาณ 10 โมงได้นะ
ได้
10 โมงนะครับ ระยะทางก็ประมาณ 8 กิโล ก็ถือว่าสัก2 ชั่วโมงนะครับ นี่ครับกลับมาเราก็มากินข้าวกันนะครับ โอเคครับทุกคนครับขออนุญาตกินข้าวมื้อเที่ยงกันก่อนนะครับ วับ วันนี้เพิ่มซีฟู้ด ปลา
นี่
มีกุ้ง
อันนี้กุ้งน้ำตก
โอ้โห